ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะตามโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ครับวันนี้นี่มีสมาชิกชาวสอนศิลป์สามคนที่จะมาร่วมรายการกับเราแล้วเดี๋ยวพี่โจจะสอนน้องๆสามคนนี้วาดรูปด้วยนี่นะฮะมาดูกันว่าใครที่จะเป็นสมาชิกผู้โชคดีในสามคนนี้กันบ้างนะครับมาเลยเชิญเลยมาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักกันหน่อย
ผมชื่อบุ้งครับ อายุเจ็ดขวบครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอาเชนอายุหกขวบครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องออโต้อายุเจ็ดขวบครับ
นี่อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยงแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราพร้อมที่จะทำงานศิลปะกันสามคนพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วครับ เย้
อ่าถ้าพร้อมขนาดนี้นั่งประจำที่กันเลยมาเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับตอนนี้นะฮะทั้งสามคนมานั่งเข้าประจำที่กันแล้วแล้วก็มีกระดาษอยู่ในมือนะครับมีกระดาษแล้วก็มีดินสอพร้อมที่จะวาดรูปไปแล้ววันนี้เราจะประดิษฐ์กระปุกออมสินแล้วก็ให้น้องๆทั้งสามคนกลับบ้านกันไปเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นตอนนี้สามคนหยิบดินสอขึ้นมาเลย ปึ๊บ เริ่มแรก วงรีต่อไปวาดครึ่งวงกลมสองอัน ต่อไปครับ วาดวงรีอีกหนึ่งวงนะครับแต่ว่าอยู่ข้างใน เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้องๆที่อยู่ทางบ้านทำตามไปด้วยนะอ่าต่อไปครับ วงรีเล็กๆ อ่ะต่อเนื่องเลยนะครับวาดกลมๆ จริงๆอยากจะให้ตาของหมีของเราเป็นยังไงก็ได้นะอันนี้พี่โจทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ตาดำแบบนี้ เห็นไหมครับเป็นเส้นโค้งๆอย่างนี้อ่าก็จะได้ตาแบบหนึ่งใช่ไหม อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่เป็นอีกแบบหนึ่ง หมีตาเหล่ จะเป็นหมีใส่แว่นก็ได้ นี่ ใส่ขนตาเข้าไปอย่างนี้ อ่าก็เป็น ต้องมีผู้หญิงแล้วอ่ะแล้วแต่ว่าใครจะใส่เข้าไปอะไรยังไงเลยนะครับของพี่โจใส่อย่างนี้นะ นี่หมีของน้องออโต้นะครับตอนนี้ใส่แว่นใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามคนนะครับใส่หูอันนี้ง่ายๆปึ๊บ อ่า Onsen แก้ปัญหาได้ดีมาก นะครับตอนแรกข้างหนึ่งมันเล็กกว่าใช่ไหมเราก็ไปเติมเส้นเป็นเส้นข้างนอกแทนอ่านะครับเดี๋ยวพี่โตขออนุญาตใส่แว่นด้วยนะ ของหมีพี่โต หมีใส่แว่นกันแดดคราวนี้มาเติมปาก ใครอยากให้ปากหมีของตัวเองเป็นยังไงก็ได้นะของของพี่โตอยากให้เป็นยิ้มยิ้มหน่อย อันเนี้ยเหมือนหมีหุ่นยนต์เท่ก็ตกแต่งลวดลายต่อไปเลยพี่โตชอบมากอ่ะของพี่โตวาดต่อด้วยอาจจะแรงเงาจมูกอะไรอย่างนี้นิดนึงก็ได้อ่า อันนี้เป็นลวดลายที่จะเอาไปตกแต่งกระปุกออมสินของเรานะครับอ่ะ เซ็นชื่อหน่อยเขียนชื่อหน่อย ตอนนี้ครับ พี่โตมีแกนของกระดาษทิชชู่อันนี้อาจจะเป็นแบบขนาดหนาหน่อยอ่ะ ตัวแจกทั้งสามอันนี้ให้กับน้องๆสามคนเลยอ่ะรับไปเลยคนละหนึ่งอันครับผมพี่โตมีผ้าสักหลาดนี่ให้ทั้งหมดคนละหนึ่งแผ่นนะครับปึ๊บรับไปเลยแล้วก็เทปกาวสองหน้าที่โตแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราแกะออกนี่พี่โตแกะออกมาอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บ วางกะขนาดให้ดีนะครับ เพราะว่าอันนี้พี่โตตัดวัดขนาดมาให้น้องๆเรียบร้อยแล้วพอดีกันเลยแต่ว่าเวลาที่จะต้องม้วนไปเนี่ยก็ให้มันยังพอดีอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับดึงให้ตึงๆให้พอดีพอดีกันนะครับ ต่อไปพี่โตจะมอบ
บอก
ลวดลายให้อันนี้ตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าวมอบกาวให้ทั้งสามคนครับผมวิธีการทากาวทาเหมือนเราวาดรูปหมีอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆกดให้กาวออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็ปาดกาวออกแล้วก็มาแปะตรงนี้มันมีเส้นอยู่ใช่ไหม เราอาจจะไม่ได้แปะตรงเส้นนะครับแปะให้อีกด้านหนึ่งของเส้น ค่อยๆแปะเข้าไปอย่างนี้ครับ
ปิดนอนก่อนดีกว่าไปนอนก่อน
วางกระปุกของเราวางนอนก่อนก็ได้มันจะได้แปะง่ายๆอ่ะแปะเสร็จแล้วออกมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมเอ่ย ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวพี่โตแจกอันนี้ให้สีส้มอันเล็กๆก่อน เป็นหู
โอ้ยมันใหญ่จัง
นี่อย่างนี้ ใช่ไหม อ้าวติดเลยลุย ขั้นตอนต่อไปอะไรเอ่ย ในรูปนี้อาจจะเป็นเหมือนวงรีใช่ไหมอ่าเป็นช่วงหน้าของหมีของเรา นี่น้องๆวาดรูปหมีของตัวเองแต่ละคนเป็นแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวกลับไปที่บ้านเราก็ลองทำแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเป็นหมีที่เป็นหน้าตาของเราโอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่โตทากาวให้ทั้งสามคนเลยนะครับ จะได้มาจัดแปะเอาอย่างเดียวง่ายๆเร็วๆ น้องออโต้ครับ ขอบคุณครับผม เอแล้วตาอยู่ไหนอะไรยังไง นี่ตัวทำไว้ให้แล้วเป็นผ้า สักหลาดสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ อ่ะพี่โต
เหมือนมีดเลยแต่ที่ไม่มีจมูก
ติด ติดตาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเคเสร็จแล้วนะต่อไปจมูกหมีสีน้ำตาลนะครับแจกให้คนละอันตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
โอ้ทากาว
ดูสิจะติดถูกกันหรือเปล่าอันนี้พี่โตลองไม่ให้ดูตัวอย่างลองให้ทำไปก่อน อ่ะน้องๆทางบ้านดูนะครับนี่ ขั้นตอนสุดท้าย ที่หน้าหมีของเราจะได้เสร็จเรียบร้อยนะครับปากครับผมครึ่งวงกลมสีแดงรับไปคนละหนึ่งอันและปากควรจะอยู่ตรงไหนหน้าผากใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ปากที่ไหนจะไปอยู่หน้าผากก็ต้องอยู่ตรงข้างล่างจมูกไหมเสร็จเรียบร้อย นี่พี่โตมีนี่ครับ โฟมยางวงกลมก็ติดไว้สองข้างนะครับขนาดก็คือวัดมาให้เท่ากับ ตัวแกนกระดาษทิชชู่แบบนี้ใช่ไหมอ่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราเป็นโฟมยางสองอันแบบนี้ใช่ไหมครับ ปิดไว้แล้วเราจะใส่เหรียญตรงไหนครับ
ใส่คัตเตอร์
เราต้องทำให้มีรูใส่เหรียญให้ได้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น พี่โตก็เลยไปตัดมาให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตัดให้น้องๆแล้วเดี๋ยวให้น้องๆตัดเองเดี๋ยวมันจะยากไงออนเซน ออโต้ครับ ขอบคุณครับผมอ่าเดี๋ยวพี่โตทากาวให้ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูพี่โตทำไปนะ ทาแค่ขอบขอบ นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดเข้าไป กดให้แน่นๆ อ้าววันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าน้องๆทางบ้านวาดตามทันกันหรือเปล่า ตั้งชื่อหมีของตัวเองหน่อยชื่ออะไรบ้างครับหมีออโต้คิดออกยัง
โคลา
หมีโคล่าของออโต้คิดออกแล้วออนเซนคิดออกยัง
โอ้
หมีน่ารักของออนเซนอ่าออนเซนเอาหมีน่ารักไปแล้วอันนี้เป็นหมี หมี robot เออเท่ไหม <laughs> อ่ะโอเคนะครับถือผลงานของตัวเองเลยใครมีไอเดียในการวาดรูปอะไรยังไงนะครับวาดหมีของตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมอ่านี่พี่โตมีตัวอย่างถ้าเกิด ชอบตัวนี้ กบเคโล อ่าเห็นไหมครับเราก็หารายละเอียดของกบเคโลของเรานะครับแล้วก็มาใส่ลงไปในตรงนี้ให้วาดออกมาให้เป็นลวดลายต่างๆนะครับก็ออกแบบได้เลยนะครับ โอเคนะฮะถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากจะส่งชิ้นงานส่งรูปแบบรูปวาดอะไรก็ตามที่ วาดเสร็จแล้ววันนี้วาดตามทันกันไหมเอ่ยถ้าวาดตามทันส่งมาเลยตู้ปนสิบสองปนฟประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับผมหรือว่าส่งมาเป็นอีเมลก็ได้สอนศิลป์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์ ครับนะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว กระปุกออมสินของพี่โจ ของบุ้ง ของ Onsen ของออโต้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า กับชิ้นงานง่ายๆแบบนี้ในรายการสอนศิลป์ครับลาไปแล้วสวัสดีครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน